สวัสดีครับ นี่คือ insight News เอาแล้วเพื่อนสนิทคอนเฟิร์ม นนกุลชอบสาวมีอายุ หรืองานนี้จิ้นแอฟจะมีลุ้น เรียกว่าช่วงที่ผ่านมาหนุ่มหน้าตี๋นนกุล ถูกจับตาความสัมพันธ์กับนางเอกรุ่นพี่อย่างสาวแอฟ ทักษอรอย่างต่อเนื่อง จนแฟนๆอดจะลุ้นไม่ได้ ล่าสุดเพื่อนสนิทของหนุ่มนนกุล อย่างนักแสดงสาวมุกวรณิตขอเมาส์เพื่อนแบบชวนกรีดว่าณนกุลนั้นชอบสาวมีอายุ เห็นตามข่าวอยู่เหมือนกันกับแอบแซวเขาก็ทำเขินกบเกลื่อน เท่าที่สังเกตเพื่อนชอบผู้หญิงที่มีอายุมากกว่านานแล้ว ใครที่ได้ณนกุลเป็นแฟน จะต้องเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดเพราะเขาเป็นคนดูแล take care ดีมาก ตอนนี้เขาโสดไม่โสดไม่รู้ ต้องไปถามเขาเอง แต่ถ้าเพื่อนจะรัก หรือเปิดตัวใครเราก็พร้อมจุดพลุยินดี อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ